มาที่ทฤษฎีบทที่ 46 นะครับ สามารถ นะครับ กำหนดส่วนของเส้นตรงมาใดๆนะครับ ขออภัยนะกำหนด ส่วนของเส้นตรงใดๆมานะครับ เราสามารถสร้างรูป square นะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ on the segment นะครับบนส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ชัดเจนนะครับ นะ ก็คือ สามารถ นะครับสร้างนะ สี่เหลี่ยม จัตุรัสนะครับนะเราต้องการสร้างนะครับทฤษฎีบทนี้ให้สร้างนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็พิสูจน์ด้วยว่า สิ่งที่สร้างนั้นจัตุรัสจริงไหมนะครับ วิธีการสร้างก็ง่ายที่สุดเลยนะครับ นะก็คือเขากำหนดอะไรมาให้ครับ กำหนดส่วนของเส้นตรง AB มานะครับ แล้วก็สร้างรูปส่วนสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ให้มีพื้นที่ให้มี ด้านด้านหนึ่งนะครับ เท่ากับด้าน AB ที่กำหนดให้นะครับ แล้วก็บนตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จริงๆก็สร้างได้นะครับ สร้างง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ ถ้าเราใช้วงเวียนนะครับ เอาวงเวียนนะครับ เข็มจิ้มตรงนี้นะครับ แล้วก็ดินสอจิ้มตรงนี้นะครับ ลากออกมาตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ นะเส้นสีแดงนี้นะครับ ห่างจากจุด A เท่ากันนะครับทำนองเดียวกันครับ เอาจุด B เป็น เอาจุด B นะครับ ใช้วงเวียนลากเช่นเดียวกันนะครับนะก็จะได้ลากออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ที่ใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลางนะครับรัศมี AB เหมือนเดิมนะครับ แล้วทำไงต่อนะเรามีทฤษฎีบทก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับ ที่บอกว่าสามารถสร้างนะที่จุดที่กำหนดให้นะครับ สามารถสร้าง เส้น อะไรนะเส้น ตั้งฉากนะครับนะ แต่ถ้าเรา ต้องการสร้างจริง ๆนะครับ เราก็จะนะต่อนะครับ รูปนี้ออกมานิดนึงนะครับ ต่อมาฝั่งซ้ายนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะ สร้างนะครับ นะตอนเราต่อก็เดี๋ยวจริง ๆ เส้นก็อย่าให้มันทับนะครับ ให้จุดที่เราต้องการอยู่ตรงนี้นะครับ จุดนี้นะจุดใหญ่ๆหน่อยแล้วกันนะครับ นี้นะครับ นะต่อออกมาเพื่ออะไรนะครับเมื่อกี้เราก็สร้างขึ้นมานะครับ ตัดเป็นอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ตั้งจุดนี้เป็นจุด C นะครับ นะกลางวงเวียนนะครับ รัศมี ให้เป็นไงครับ ยาวกว่า A และยาวกว่า CA นะครับ แต่ไม่ต้องยาวมากนะครับ มันก็จะมากลางมันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้ B เป็นจุดศูนย์กลางครับ กลางวงเวียนเท่าเดิมครับ ก็จะมาตัดกันตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ลากเส้นลงมานะครับ ปึ้งนะครับ ก็จะได้เส้นตั้งฉากนะครับ จริงๆแล้วอ้างทฤษฎีบทได้เลยนะครับ อ้างทฤษฎีบทได้เลยว่าสามารถสร้างได้นะครับ แต่ถ้าโดยสร้างด้วยมือก็ต้องสร้างให้ตรงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นะคราวนี้แล้วเราจะรู้ความสูงมันตรงไหน ความสูงก็ต้องตัดตรงนี้นะครับ ตัดตรงนี้เพราะว่าตรงนี้เราบอกว่าให้มันสูงเท่ากันกับ AB นะครับเท่าสูงเท่ากันกับ AB นะครับ ที่จุด B ก็ทำทำนองเดียวกันนะครับ ก็ต่อมาครับ ต่อมานะครับ นะครับ สีแดงเมื่อกี้ก็เพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ A เป็นจุดศูนย์กลางครับ กลางวงเวียนกลางยาวกว่า AB นิดนึงนะครับ ตัดกันทางด้านบนนะครับ ตั้งชื่อจุดนี้ว่าจุด D นะครับ ให้จุด D เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ กลางวงเวียนเท่าเดิมกับเมื่อกี้นะครับ ตัดข้างบนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลาก นะครับ ลาก B ขึ้นมานะครับ ผ่านจุดที่เราตัดนะครับ แล้วก็ไปถึงเส้นขอบที่เราต้องการนะครับ เส้นขอบที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วก็ นะครับได้จุดตัด 2 จุดเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ลากหากันนะครับ ลากหากัน ลากหากันนะครับนะ พิสูจน์นะครับ ก็เนื่องจากว่าตรงนี้นะครับ เราสร้างมาแล้วเนี่ย ตรงนี้นะครับ มันเป็นมุมฉากแน่นอนนะครับ จากการสร้างเนี่ยเป็นมุมฉาก นะครับ พอมันเป็นมุมฉากปุ๊บนะครับ เส้นตรง 2 เส้นนะครับ ถ้ามุมภายในข้างเดียวกันนะครับ รวมกันได้ 2 มุมฉากแล้วเส้นตรงทั้ง 2 จะขนานกัน แสดงว่าเส้น นี้กับเส้นนี้นะครับ ขนานกัน นะครับ ผมลบอันอื่นๆออกหมดนะครับ ก็จะได้เส้นเหลือ 2 เส้นนี้ขนานกันนะครับ พอมันขนานกันเสร็จปุ๊บนะครับ ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันด้วยนะครับ ขนานกันและยาวเท่ากันนะครับ ต่อจุดปลายทั้งคู่นะครับ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ แสดงว่า อันนี้ก็ขนานกันนะครับ แต่ด้านก็ยาวเท่ากันด้วย คราวนี้นะครับ มุมคู่หนึ่งเป็นมุมฉาก ถามว่า อีก 2 อันข้างบนจะเป็นมุมฉากด้วยไหม เนื่องจากเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ มุมภายในข้างเดียวกันนะครับ รวมกันต้องได้ 2 มุมฉากนะครับ แสดงว่ามุมภายในข้างนี้ก็ต้องรวมกันได้ 2 มุมฉาก อันนี้ฉากหนึ่งแล้ว อันนี้ก็ต้องเป็นมุมฉากนะครับ ก็สรุปว่าทั้งหมด นะครับ มุมนี้ก็จะฉากด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอเคครับ